จับตามองอย่างมากนะครับกับประเด็นนี้เลยกับ Forex นะครับ ทรี ดี นะที่ก่อนหน้านี้นะครับมีเพจนะครับได้ออกบอกว่ามีพระเอกคนหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าได้เหมือนกับเป็นเจ้าพ่อแม่คงแม่ข่ายคือเขาก็โยงไปแล้วไปคือสุดท้ายก็มองว่าเป็นหนุ่มกระทิงนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีประเด็นเกี่ยวกับว่าหนุ่มกระทิงเนี่ยเขาก็มีแบบว่าหนึ่งใน downline ก็มีจะมีหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วยล่าสุดนะครับเจอพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะก็ต้องไปถามอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โตเขามาเปิดใจผ่าน
ค่ะ
ไอ จี ไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าเจอตัวเป็นๆนะก็ได้ไปถามถึงคดีนี้อะยังไงบ้างครับพี่โตเล่าหน่อยครับ
ใช่ๆ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเอ่ออยู่ในคำที่ผมเขียนชี้แจงที่ผมโพสต์อยู่ใน ไอ จี ของผมตามนั้นทุกอย่างเลยครับครับผม ตามนั้นทุกอย่างครับผมเขียนทุกอย่างไปอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็ผมคนแรกที่ผมโทษในเรื่องนี้
มีอะไร
ก็คือตัวผมเอง
อือฮึ
ผมโทษตัวเองเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรหรือว่าผมผมรู้สึกว่าตัวเอง ไปเชื่อได้ไงหลงเชื่อได้ไง โง่มากที่บอกว่าเว็บไซต์หนึ่งสามารถจะมามาเทรดแทนเราอะไรเงี้ยผมหลงเชื่อได้ไงคนแรกที่ผมโทษเลยคือตัวผมเอง ฉะนั้นสิ่งที่ผมสูญเสียไปทั้งหมดผมคิดกับตัวเองตลอดว่านั่นคือบทเรียนราคาแพงของผมที่ผมต้องจ่ายไปกับการโง่ของตัวเองเจ็บแล้วก็ต้องจำครับมันเป็นการมันเป็นการพูดคุยกันแนะนำกันอยู่ในกลุ่มที่เล่นกีฬาด้วยกันครับเหมือนที่ผมเขียนเลยครับตามนั้นครับก็ตามที่ผมเขียนเลยครับอย่างที่บอกว่า มีการพูดคุยกันอยู่คือผมไม่แน่ใจว่าเส้นระหว่างการบอกว่าชักชวนหรือการแนะนำคืออะไรแต่ เราเรียนรู้จากการที่เราไปนั่งเล่นกีฬาด้วยกันแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันแล้วก็ส่งเว็บมาแล้วเราก็เข้าไปดูเว็บแล้วมันดู
ดูน่าเชื่อถือ
มันดูน่าเชื่อถือมากผมบอกเลยผมอ่ะผมไม่พูดเยอะเพราะว่าผมมันคือพูดตอนนี้มันดูว่าไปเชื่อได้ไงแต่ถ้าเกิดคุณได้เห็นเว็บจริงๆอ่ะมันก็คือผมพลาดเองที่ผมไปไปหลงเชื่อครับเวลาเราเรารู้สึกว่าผมเข้าใจมาตลอดมันคือการคือการลงทุน Forex แต่ผมเข้าใจมาตลอดคือการลงทุนเวลาเราทุนงานเราผมคิดว่ามันคือราคาที่เราต้องจ่ายกับความ ความโง่ของเราเองณตอนนั้นที่ไม่ทำอะไรเลยก็เพราะว่ามันคือความผิดของผมล้วนๆเลยผมนั่งบอกตัวเองทุกวันว่าจะไม่ทำนี้แล้วจะไม่มีการลงทุนหรือทำอะไรโดยที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมไม่ทราบมันคืออะไรแต่ผมก็รู้พร้อมทุกคนครับ สามสี่ ปีก่อนนะครับ การลงทุนมีหลายรูปแบบมากสมัยนั้นมาสมัยนี้มีมีเยอะกว่าเก่าอีกนะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยเราเราไม่รู้คืออะไร นี่คือการ ลงทุนครั้งแรกผมเลยผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนี่บทเรียนที่ผมอย่างที่ผมบอกนี่คือบทเรียนสำหรับผมว่าก่อนที่จะลงทุนจะทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้มันคืออะไรมีประสบการณ์แล้วเราเจ็บแล้วเราจำต่อไปนี้จะทำอะไรจะลงทุนอะไรเราต้องศึกษาเราต้องรู้เราต้องอธิบายว่ามันคืออะไรครับผมไม่เคยได้ อะไรคืนครับผมไม่เคยได้รับอย่างที่ผมเขียนเลยครับว่าผมก็ไม่เคยได้รับเงินเพื่อจะไม่พูดอะไรไม่เคย ตรงนี้ผมมั่นใจว่า มีหลักฐานสามารถตรวจสอบได้สามารถตรวจสอบและผมยินดีให้ตรวจสอบผมไม่เคยได้รับอะไรทั้งสิ้นครับตอนนี้กำลังปรึกษาผู้ใหญ่กับทนายอยู่ครับ มีอัปเดตเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบพูดตรงๆคือผมก็คือเหยื่อและผู้เสียหายคนหนึ่ง